นำก้านต่อเสาที่ด้านล่างออก โดยปลดล็อกแล้วดึงออก จากนั้นใส่แบตเตอรี่ แล้วก็สามารถเปิดไฟใช้งานได้เลย สำหรับการประกอบขาตั้ง ให้ขันน็อตยึดก้านต่อที่ปลายขาตั้งออก เอาน็อตออก แล้วใส่น็อตเข้ากับก้านต่อ ขันน็อตยึดก้านต่อเข้ากับปลายขาตั้ง แล้วต่อไฟสปอตไลท์ไร้สายเข้ากับก้านต่อ โดยใส่ หรือเสียบเข้ากับช่องเสียบแล้วกดลงให้เข้าล็อก หมุนคลายตัวล็อกขาตั้งออก แล้วยืดขาตั้งขึ้น ยืดขึ้นตามความสูงที่ต้องการแล้วหมุนล็อกขาตั้งไว้ กดสวิตช์เปิดปิดค้างไว้หนึ่งวินาทีเพื่อปิดไฟส่องสว่างด้านใดด้านหนึ่ง กดสวิตช์เพิ่ม หรือลดความสว่าง โดยสามารถเพิ่มหรือลดความสว่างได้สี่ระดับ ที่ด้านบนเป็นช่องชาร์จ ใช้เป็นแบตเตอรี่สำรองได้ สามารถชาร์จได้ทั้ง ยู เอส บี และ Type C สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการถือ การแขวน หรือการใช้งานร่วมกับขาตั้ง สำหรับขาตั้ง สามารถปรับความสูงของขาตั้งได้สูงสุด สอง เมตร ไฟส่องสว่างสามารถพับ และกางออก พร้อมปรับองศาการหมุนได้อย่างอิสระ ความสว่างของไฟส่องสว่างอยู่ที่ ห้าพัน ลูเมน ป้องกันฝุ่นและน้ำระดับ ไอ พี สี่ สี่ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัม แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ยี่สิบ โวลต์ เหมาะสำหรับพกพาตั้งแคมป์ สำหรับเปิดใช้ยามฉุกเฉิน หรือนำไปใช้งานตามความต้องการได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ